อีก 1 นาทีเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ แหมมาแล้ว มาแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณชุดเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะคะ จากคนคอลเลกชันค่ะ
ครับ
ในโซนศิลปินโอท็อปนะคะ ขอบพระคุณเครื่องประดับสวยๆ เป็นอัญมณีซิทรินนะคะ ก็คล้ายๆกับบุษราคำนะคะ แต่มีความแข็งน้อยกว่าบุษราคำบุษราคำจะแข็งที่
อืม
9 นะคะซิทรินเนี่ยจะแข็งที่
ครับ
7นะคะ ก็มีความสวยงามแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีด้วยนะคะ
อืม
ท่านใดสนใจไปที่จิรภาจิวเวลรี่จังหวัดกาญจนบุรีบูธหมายเลข HH19 ค่ะ
ครับผมเยาวที่พลคอลเลกชันนะครับในโซน
20 วินาทีสุดท้าย
ศิลปินโอท็อปตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันในการปิดจำหน่ายในช่วงของสินค้านาทีทอง ในช่วงนี้ครับอีก 15 วินาทีเท่านั้นทุกท่านครับผู้ประกอบการครับ
ค่ะ
10
10 9 8 ช่วยนับหน่อยได้ไหมคะ
9 8 7 6 5 4 3 2 1
6 5 4 แม่ คนที่ช่วยนับนี่คือ เต็มอิ่มแล้วใช่ไหมคะช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะไปอีกหนึ่งความสุขนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ช้อปปิ้งกันมีความสุขไปแล้วได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ สินค้าโอท็อปกลับบ้านแล้ว อีกหนึ่งความสุขส่งผ่านศิลปินของเราวันนี้นะคะ และศิลปินของเราก็พร้อมอยู่แล้วด้วยนะคะ หล่อกว่าเดิมนะเนี่ยหวั่นไหวยังไงไม่รู้
เอาหวั่นไหวหรือเปล่าหวั่นไหวหรือยังครับหน้านี้
นะ ยังไงยังไง
ไม่หวั่นไหวเหรอ
ยังไง แม่
sound check นิดนึงก่อนได้ไหม ขอเสียงคนรักไรอันหน่อยแล้ว
โห อันนี้ติดไมค์ไว้ที่ตัวด้วยใช่ไหมคะ เสียงดังมากๆนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมแล้วนะคะ ส่งมอบความสุขโดยกรมการพัฒนาชุมชน ขอเสียงปรบมือต้อนรับไรอัน กาจบัณฑิตค่ะ